ธงชัยพระอรหันต์ ผ้าไตรจีวรเป็นหนึ่งในอัฐบริขารที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงมีพุทธานุญาตให้พระภิกษุสามเณรใช้เป็นเครื่องนุ่งห่ม รองรับการบำเพ็ญกิจในพระพุทธศาสนา ประดุจธงชัยพระอรหันต์ ผ้าไตรจีวรนี้เกิดขึ้นได้ยากยิ่ง เพราะผู้ถวายต้องมีความศรัทธาเลื่อมใส ในพระรัตนตรัย ต้องมีพระสงฆ์ผู้สืบทอดอายุพระพุทธศาสนา จะต้องมีการบังเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งก็หมายความว่าต้องมีการบำเพ็ญบารมีของพระโพธิสัตว์ จนได้บรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณ กว่าจะเกิดผ้าไตรจีวรขึ้นมาได้ในแต่ละครั้ง จึงต้องใช้ระยะเวลาเท่ากับการบำเพ็ญบารมีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อย่างน้อยก็ยี่สิบอสงไขยกับแสนมหากัป ในสุญญกัปที่ไม่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบังเกิดขึ้น ชาวโลกจะไม่มีโอกาสได้ยินแม้แต่คำว่าผ้าไตรจีวร แม้ในกัปที่มีพระพุทธเจ้าบังเกิดขึ้น ในบางประเทศก็ไม่รู้จักผ้าไตรจีวร การถวายผ้าไตรจีวรจึงเป็นทานสำหรับผู้มีบุญที่ได้สั่งสมไว้ดีแล้ว การถวายผ้าไตรจีวร มีอานิสงส์ทำให้ได้เกิดในร่มเงาของพระพุทธศาสนา มีผ้านุ่งผ้าห่มที่ประณีตงดงาม มีผิวพรรณวรรณะเปล่งปลั่ง ปราศจากธุลี ได้เกิดในตระกูลสูง เป็นที่เคารพยกย่องของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ที่สุดแห่งอานิสงส์ของการถวายผ้าไตรจีวร ถ้าเป็นชายย่อมได้รับการบวชแบบเอหิภิกขุ อุปสัมปทา จากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้าเป็นหญิงหากมิได้ออกบวช ย่อมได้เครื่องประดับอันเลิศ ชื่อว่า มหาลดาปสาท เป็นเครื่องประดับที่เป็นเลิศของสตรีผู้มีบุญ